คนท้องนอนท่าไหนที่ปลอดภัยแล้วก็ไม่กดทับลูก คนท้องไม่สามารถนอนได้ทุกท่าตามใจของคุณแม่นะคะ โดยเฉพาะเมื่อคุณแม่เนี่ยมีท้องที่โตขึ้นเรื่อยๆ แต่ก็มีคุณแม่หลายท่านนะคะที่ไม่กล้าที่จะนอนหลับให้สนิท เพราะกลัวว่าถ้านอนหลับสนิทไปเผลอนอนทับลูกในท้องเดี๋ยวลูกจะเป็นอันตราย ส่งผลทำให้คุณแม่นอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอได้ ซึ่งมีคนท้องหลายคนนะคะที่มีความกังวลเกี่ยวกับท่านอนของตัวเองนะคะ ไม่รู้ว่าจะนอนท่าไหน ไม่รู้จะนอนอย่างไรนะคะ ลูกของเราถึงจะปลอดภัย คุณแม่ไม่กดทับลูก หรือว่าลูกได้รับออกซิเจนที่เพียงพอ เดี๋ยววันนี้คุณแม่ฟังกันเลยนะคะ เมื่อคุณแม่เริ่มตั้งครรภ์นะคะ เราจะนอนท่าไหนก็ได้ นอนหงาย นอนตะแคง หรือจะนอนคว่ำยังได้เลย ถ้าในช่วงแรกๆของการตั้งครรภ์ อาจจะตั้งครรภ์ หนึ่งถึงสอง เดือน โดยบางคนยังไม่รู้เลยนะคะ ว่าเรามีการตั้งครรภ์เกิดขึ้น อันนี้เราจะนอนท่าไหนก็ได้ที่สุขสบายนะคะ จะนอนคว่ำก็ได้ ถ้าเรานอนแล้วเราสุขสบายในช่วงตั้งครรภ์แรกๆก็คือ หนึ่งถึงสอง เดือนแรกนั่นเองค่ะ แต่ว่าการนอนหงายก็จะเป็นการนอนที่ค่อนข้างที่จะสุขสบายนะคะ สำหรับคุณแม่หรือว่าคุณผู้หญิงทั่วๆไปนั่นเองแต่เมื่อคุณแม่เข้าสู่ไตรมาสที่สองนะคะ ก็คืออายุครรภ์ประมาณ สิบสี่ สัปดาห์ขึ้นไป เรียกว่าเข้าสู่ไตรมาสที่สอง อันนี้แนะนำว่าคุณแม่ให้นอนหงาย นอนตะแคงนะคะ จะตะแคงซ้ายหรือขวาก็ได้ แต่ห้ามนอนคว่ำโดยเด็ดขาด เพราะอาจจะทำให้ระบบไหลเวียนเลือดนะไปหาลูกไม่ดี แล้วก็อาจจะส่งผลทำให้คุณแม่เนี่ยกดทับลูกในครรภ์ได้ เพราะฉะนั้นถ้านอนสำหรับไตรมาสที่สองขึ้นไป แนะนำว่าให้นอนหงายหรือตะแคงซ้ายหรือตะแคงขวาก็ได้ เมื่อเข้าสู่ไตรมาสที่สามนะคะ ยี่สิบแปด สัปดาห์หรืออายุครรภ์เจ็ดเดือนขึ้นไป อันนี้แนะนำคุณแม่ให้นอนตะแคงดีที่สุด แล้วก็ยิ่งดีมากขึ้นก็คือเป็นการนอนตะแคงซ้าย เพราะว่าการนอนตะแคงซ้ายนะคะ จะไม่กดทับมดลูกที่ขยายใหญ่นะคะ ไม่กดทับเส้นเลือดที่จะนำเข้า สู่หัวใจของคุณแม่หรือว่าไปหาลูก ตะแคงซ้ายดีที่สุด แต่บางครั้งการนอนตะแคงซ้ายนานๆ ก็ทำให้เราเมื่อยได้นะคะ แนะนำว่าสลับตะแคงขวาได้ ไม่แนะนำให้นอนหงาย แต่คุณแม่บางคนก็บอกว่า เออ นอนหงายแล้วยังรู้สึกว่าสุขสบายดี หายใจอิ่ม นอนหลับได้ดี นอนหลับสนิท อันนี้ก็สามารถนอนได้นะคะ ในช่วงที่ท้องยังไม่ได้โตมากแต่ว่าถ้าจะให้ดีที่สุดก็คือแนะนำว่าการนอนตะแคงซ้าย แต่ถ้าเมื่อยมากก็สลับซ้ายสลับขวาได้เลย ยิ่งในช่วงหนึ่งเดือนสุดท้ายของการคลอด แนะนำว่าอย่านอนหงายเลยค่ะ เพราะมดลูกที่ขยายใหญ่เต็มที่ไปกดเบียดอวัยวะภายในโดยเฉพาะปอด ทำให้คุณแม่เนี่ยหายใจไม่สะดวกหายใจไม่อิ่ม บางคนเนี่ย อัตราการเต้นหัวใจของทารกในครรภ์เนี่ย drop หรือว่าลดลงมาได้เลย จากการที่คุณแม่นอนหงายนะคะบางคนนี่มีเหงื่อออกหายใจไม่อิ่มได้เลย เพราะฉะนั้นดีที่สุดก็คือให้นอนตะแคงซ้าย ตะแคงซ้ายเมื่อยก็สลับมาขวา แล้วระหว่างที่เรานอนตะแคงนะคะ ถ้าไม่อยากเมื่อยมากจนเกินไปเนี่ยแนะนำว่าให้ใช้หมอนนะคะ รองระหว่างขาทั้งสองข้างนะคะ จะได้ไม่กดทับกัน เราจะได้ไม่เมื่อยด้วย แล้วก็ระหว่างที่นอนตื่นแล้วหากคุณแม่ต้องการลุกนั่งลุกเดินก็ให้ทำทีละขั้นตอนนะคะ จากนอนตะแคงก็ค่อยๆลุกนั่งก่อนสักครู่ดูตัวเองไหวไม่ไหวนะถึงว่าลุกเดินออกไปจะดีกว่า เพราะถ้าหากพลวดพลาดคิดว่าตัวเองยังไหวนะคะ ปรับไม่ทันเดี๋ยวคุณแม่หน้ามืดเป็นลมได้ เพราะฉะนั้นการนอนก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์ให้คุณแม่ตั้งครรภ์นอนหลับในท่าที่สุขสบาย ท่าที่เรานอนหายใจอิ่ม เมื่อเข้าสู่ไตรมาสที่สองไม่แนะนำให้นอนคว่ำนั่นเองค่ะ